สวัสดีครับผมบังดุลย์คนขายรถไถครับก็วันนี้ครับมีโอกาสได้พบเจอกันครับสำหรับวันนี้คลิปนี้ครับผมก็มีโอกาสได้ส่งนะครับ อิเซกิ เอ็น ที ห้าห้าสี่นะครับอิเซกิห้าสิบสี่แรงม้ามือสองคันนี้นะครับ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับก็เดี๋ยวไปส่งนะครับ รถให้ลูกค้านะครับให้กับพี่การะเวกนะครับ พันอุดมนะครับที่อำเภอสวรรคโลกนะครับจังหวัดสุโขทัยนะครับก็สำหรับพี่การะเวกนะครับก็ได้สั่งซื้อนะครับ อิเซกิ ห้าสิบสี่แรงนะครับมือสองคันนี้นะครับตัวรถใบดันแล้วก็โรตารี่นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปส่งรถให้ลูกค้ากันไปส่งรถให้พี่การะเวกกันไปครับเดี๋ยวไปส่งรถกัน ครับก่อนไปส่งรถให้ลูกค้านะครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับรถแท็กเตอร์อิเซกินะครับอ่าไม่ว่าจะเป็นรถใหม่หรือรถมือสองนะครับอ่าอย่างคันนี้ก็จะเป็นรถมือสองนะครับอ่าดาวได้ผ่อนได้รถใหม่ก็ดาวได้ผ่อนได้นะครับท่านใดสนใจก็อ่าลองติดต่อสอบถามผมบังดุลย์คนขายรถไถครับตามเบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยนะครับไปครับเดี๋ยวไปส่งรถให้กับลูกค้ากัน ครับผมผมตอนนี้ผมบังดุลย์คนขายรถไถนะครับก็ได้เดินทางมาถึงบ้านพี่กาละเวกนะครับที่อำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยนะครับเพื่อส่งมอบนะครับ อิเซกิ เอ็น ที ห้าห้าสี่นะครับห้าสิบสี่แรงม้ามือสองคันนี้ครับเดี๋ยวเราไปส่งรถให้พี่กาละเวกกันไปครับ อ่ามากันแถวนะ อ่าใช่ครับ แล้วตรงนี้นะครับจะเป็น กันฟรีเวลาเราใช้กันฟรีแล้วก็อยากให้ล้อหน้ามัน นะครับให้ล้อ
ทำเอง
ยกล้ออาจจะระบีอะไรให้เรียบร้อยพวกกองพวกอะไรเราก็เปลี่ยนตามที่เราคุยกันไว้
แหม ที่แต่ บ้านนะ คึมเลยนะ
ยางยางใหม่
พอ ถึงกำหนดสีขึ้นแล้ว
พวกอะไรก็แล้วก็
ตอนเช้าเขาจะสั่ง
อย่างหน้ามี
แจ๋ได้เหรอ
ลองใส่ดูครับส่วนโรตารี่นะครับมันจะเป็น
แจ้งบ้าน
ขนาดชั่วโมงเราก็เปลี่ยนได้ น้ำมันใช้น้ำมันดีเซลนะครับตอนนี้ไปเติมน้ำมันก่อน อ่าผมไม่ได้เติมน้ำมันมาให้นี่ครับ
เออ แล้วหยอดสบายแล้วเรา
กดลงจะเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ
ยาว เลยทั้งใบใหญ่เทีย
ดึงขึ้นจะเป็นขับเคลื่อนสองล้อ
มันชี้ยาไหนก็ไม่ใช่มั้ง
แล้วตัวนี้เป็น พี ที โอ เจ็ดร้อยห้าสิบถ้ามือสองมันก็จะมีบ้างนะครับทางไงเราเลื่อนหามันนะครับ อันนี้ถ้าใช้นานๆไปอยู่ที่พฤติกรรมการใช้ของแต่ละ
น้ำเนี่ย แถวนั้นได้ดีทุกทีเลยนะ สามร้อยหก สามร้อยแปด ได้สี่ร้อยทุกทีนะครับ
โอเคครับขอบคุณพี่สาวมากครับ ก็ตอนนี้นะครับผมก็ได้ส่งมอบรถให้กับพี่การะเวกนะครับพันอุดมนะครับที่สวรรคโลกนะครับสุโขทัยเรียบร้อยแล้วนะครับก็ก่อนจบคลิปนี้นะครับสำหรับท่านใดที่สนใจอิเซกินะครับไม่ว่าจะเป็นรถใหม่ป้ายแดงหรือ อิเซกิ มือสองผ่อนได้นะครับหรือเงินสดก็ให้นึกถึงผมบังดุลคนขายรถไถครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมนะครับช่องของบังดุลคนขายรถไถไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook นะครับ YouTube แล้วก็ TikTok ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ ขอตัวลาไปก่อนพบเจอกันอีกทีคลิปหน้าครับเนาะว่าจะเป็นการรีวิวรถหรือว่าส่งมอบรถนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ส่งมอบรถเรียบร้อยแล้วนะครับ ไปกลับโชว์รูมกัน
อย่าลืมนี่เลย